สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat นะคะ วันนี้เก่งก็มาดูน้องทุเรียนหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เก่งได้ฉีด BT แล้วก็อาหารทางใบน้ำหมักนะคะ2ตัวควบคู่กันนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมีแมลงนะคะ มากัดกินยอดใบต่างๆของน้องทุเรียน แล้ววันนี้เก่งก็มาสำรวจดูหลังจากที่เราได้ฉีด BT นะคะ ป้องกันแมงนะคะ แมงปีกแข็งแล้วก็แมงปากกัดและปากดูดกัดกินใบน้องทุเรียน แล้วก็น้องๆผลไม้ที่บ้านสวนเรา วันนี้เราก็มาดูกันนะคะ หลังจากที่เราฉีดไปได้2วันเนาะใบขึ้นเงามากเลยนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ จะเป็นน้องทุเรียนนะคะ ปลูกไว้ได้ประมาณสักต้นนี้นะคะ ได้ประมาณ ปีครึ่งค่ะเพื่อนๆเรียกว่ากบสุวรรณนะคะ เมื่อวานก่อนที่เราฉีดกันนะคะแมงมันจะมากัดกินใบเนาะนี่ไงกินใบแล้วก็เราก็ได้ฉีด BT นะคะ แล้วก็น้ำหมักอาหารทางใบแล้วก็ป้องกันแมลงไปด้วยในตัว แล้วก็วันนี้ต้นก็ดูสดชื่นขึ้นใบก็ดูเป็นเงาเขียวขึ้นนะคะ ใบดูดีขึ้นเลยโอเค อาหารทางใบนะคะ แล้วก็น้ำหมักเอ้ยไม่ใช่น้ำหมักก็คือเป็นอาหารทางใบแล้วก็ตัว BT อะค่ะจะช่วยป้องกันในเรื่องของแมงนะคะ แมงปากกัดแล้วก็ปากดูดต่างๆ วันนี้สภาพน้องก็ดูดีขึ้นลำต้นก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะลำต้นเนี่ยค่ะสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหม ลำต้นก็ใหญ่อยู่นะกิ่งก้านก็ได้แต่งนะคะ กิ่งแขนงต่างๆที่ออกมาด้านกิ่งที่มันรกๆก็มีการตัดทิ้งหมดนะคะ กิ่งแขนงที่มันแทงออกมากิ่งเล็กกิ่งน้อยค่ะเขาเรียกว่าแตกแขนงออกมาก็มีการตัดแต่งนะคะ เก่งก็เป็นคนตัดแต่งเองนะคะโอเค วันนี้ค่ะ เก่งก็เอาเคล็ดลับนะคะ เล็กๆน้อยๆอะค่ะ มาบอกกล่าวกันนะคะสำหรับการดูแลสวนทุเรียนแมงป้องกันแมงปากกัดและปากดูดแล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ เพลี้ยอะไรต่างๆนะคะ ด้วย BT แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ผสมกับน้ำหมักอาหารทางใบไปด้วยในตัวควบคู่กันไปเลยค่ะ วันนี้เก่งก็อย่าลืมนะคะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนเพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ